การใช้นวัตกรรมด้านการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ ที่สอดคล้องกับการพัฒนาสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 พลิกโฉมโรงเรียนอ่านออกเขียนได้แบบ 5H โรงเรียนบ้านหมากเขียบ
โรงเรียนบ้านหมากเขียบ ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 111 คน ครูและบุคลากรจำนวน 10 คน ในหลาย ๆ โรงเรียนมีจำนวนนักเรียนลดลงทุกปี แต่โรงเรียนเรากลับมีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น จะเห็นได้จากเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ปีการศึกษา 2553 โรงเรียนมีจำนวนนักเรียนเพียง 67 คน แต่ปัจจุบันมีมากถึง 111 คน นั่นหมายถึงพ่อแม่ผู้ปกครองและชุมชน ให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษา เพราะมีความเชื่อมั่นและมีความมั่นใจว่าโรงเรียนบ้านหมากเขียบจัดการเรียนการสอนได้อย่างดี และก็มีคุณภาพนั่นเอง ด้วยบริบทที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก และนักเรียนอาศัยอยู่ในชุมชนเป็นส่วนมาก พ่อแม่ผู้ปกครองให้ความไว้วางใจ ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนที่โรงเรียนเราเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะมีความเชื่อมั่นและมีความศรัทธาว่าโรงเรียนเราจะสามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ดีและก็มีคุณภาพด้วยบริบทของโรงเรียนขนาดเล็ก พ่อแม่ผู้ปกครองให้ความร่วมมือในเรื่องของการจัดการศึกษา โดยโรงเรียนเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ดังที่ว่าเป็นโรงเรียนของชุมชน โดยชุมชน และก็เพื่อชุมชน เด็กๆส่วนหนึ่งจึงขาดความอบอุ่น ขาดการเอาใจใส่ดูแลอย่างใกล้ชิด และส่วนหนึ่งยังมีปัญหาในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้ โรงเรียนจึงมองเห็นและให้ความสำคัญต่อการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในเรื่องของการอ่านและการเขียน จึงได้ดำเนินการพลิกโฉมโรงเรียนอ่านออกเขียนได้ด้วยนวัตกรรม 5S ที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก และสภาพพื้นฐานของนักเรียนทุกคนมาจากครอบครัวที่อยู่ในชุมชน ซึ่งส่วนใหญ่มีฐานะค่อนข้างขาดแคลน ผู้ปกครองมีอาชีพรับจ้าง ทำนา ปลูกผัก ค้าขายเล็กๆ น้อยๆ และไปทำมาหากินต่างถิ่น เด็กอาศัยอยู่กับปู่ ย่า ตา ยาย หรือญาติ มากกว่าอยู่ร่วมกับพ่อแม่
การเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 ระบบการศึกษาต้องเปลี่ยนจากการสรรหาความรู้ให้นักเรียน เป็นการพัฒนาให้นักเรียนมีทักษะในการแสวงหาความรู้ และการเรียนด้วยตนเองที่มีการเชื่อมโยงกับชีวิตจริง การจัดการศึกษาในหลายปีที่ผ่านมาพบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ภาษาไทยลดลง นักเรียนบางส่วนมีปัญหาการอ่านออกเขียนได้ และยิ่งมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ การแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ จึงเป็นนโยบายเร่งด่วน เพราะภาษาไทยมีความสำคัญต่อทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เน้นปรับปรุงวิธีการจัดการเรียนการสอน เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวในระยะเร่งด่วน โดยใช้นวัตกรรม พลิกโฉมโรงเรียนอ่านออกเขียนได้แบบ 5H มีเป้าหมายคุณภาพผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ต้องอ่านออกเขียนได้ และชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ต้องอ่านคล่อง เขียนคล่อง การจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ให้นักเรียนอ่านออก เขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง ตั้งแต่วัยเริ่มต้น จะเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้น การใช้ภาษาไทยในการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นการพัฒนาคุณลักษณะผู้เรียนประการหนึ่ง และเป็นการวางรากฐานที่มั่นคงของการศึกษาต่อไป ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเน้นให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านและการเขียนตามเกณฑ์มาตรฐาน เป้าหมายในการพัฒนา 1. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อ่านออกเขียนได้ 100% 2. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อ่านคล่อง เขียนคล่อง 3. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยสูงขึ้น แนวทางในการพัฒนา จากปัญหาที่เกิดขึ้น โรงเรียนบ้านหมากเขียบ จึงได้จัดทำนวัตกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการอ่านและการเขียน คือ พลิกโฉมโรงเรียนอ่านออกเขียนได้แบบ 5H
สำหรับนวัตกรรมพลิกโฉมโรงเรียนอ่านออกเขียนได้แบบ 5H 5H คือ 5 Health การช่วยเหลือนักเรียนใน 5 ด้าน ด้านที่ 1 ครูช่วยนักเรียน ด้านที่ 2 เพื่อนช่วยเพื่อน ด้านที่ 3 พี่ช่วยน้อง ด้านที่ 4 ผู้ปกครองช่วยลูกหลาน และด้านที่ 5 ผู้บริหารช่วยลูกศิษย์ค่ะ
5H คือ 5 Help ในการช่วยเหลือนักเรียน 5 ด้าน ดังนี้ H ที่ 1 ครูช่วยนักเรียน Teacher Help Student ครูให้ความรู้ให้คำแนะนำกับนักเรียน ดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด ให้กำลังใจในการเรียนรู้ H ที่ 2 เพื่อนช่วยเพื่อน Friend Help Friend นอกจากครูช่วยเหลือนักเรียนในด้านการอ่านและเขียนแล้ว เพื่อนที่เรียนรู้ได้เร็วกว่า จะช่วยเหลือเพื่อนที่เรียนรู้ได้ช้ากว่า ทั้งการอ่าน การเขียน และเรื่องอื่นๆ H ที่ 3 พี่ช่วยน้อง Elder Help Younger ในช่วงเวลาพักกลางวัน และช่วงหลังเลิกเรียน ขณะรอรถกลับบ้าน นักเรียนบางส่วนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการทำการบ้าน พี่จะช่วยเหลือดูแลการอ่านหนังสือ และสอนการบ้านให้กับน้อง H ที่ 4 ผู้ปกครองช่วยลูกหลาน Parent Help Children เมื่อนักเรียนกลับบ้านผู้ปกครองมีส่วนช่วยเหลือนักเรียน ด้วยการดูแลการอ่านและการเขียน โดยการส่งคลิปการอ่านของนักเรียน ส่งครูประจำชั้น ผ่านช่องทางสังคมออนไลน์ กลุ่มเครือข่ายห้องเรียนทุกสัปดาห์ จากนั้นครูประจำชั้นจะส่งต่อถึงผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อติดตามและแลกเปลี่ยนเรียนระหว่างชั้นเรียน H ที่ 5 ผู้บริหารช่วยลูกศิษย์ Director Help Student จากที่ครูช่วยนักเรียน เพื่อนช่วยเพื่อน พี่ช่วยน้อง ผู้ปกครองช่วยลูกหลานแล้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนได้ดูแลติดตามพัฒนาการด้านการอ่าน การเขียนของนักเรียนทุกคน เมื่อสิ้นภาคเรียน นักเรียนทุกคน ทุกชั้น ต้องได้รับการทดสอบการอ่านและการเขียน โดยผู้อำนวยการเป็นผู้ทดสอบด้วยตนเอง เพื่อประเมินนักเรียนรายบุคคล จากการดูแลเอาใจใส่นักเรียน ส่งผลให้ผู้ปกครองและนักเรียนให้ความสำคัญในการทดสอบ ทำให้ผู้ปกครองพาลูกหลานมาสอบในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ รวมถึงนักเรียนเข้าแถวรอรับการทดสอบอย่างตั้งใจ แสดงให้เห็นว่านักเรียนมีความใฝ่รู้ ใฝ่เรียน และเห็นความสำคัญของการอ่านการเขียน กิจกรรมที่ช่วยเสริมทักษะและพัฒนาการเรียนรู้ด้านการอ่านการเขียนของโรงเรียนมีดังนี้ 1. กิจกรรมการนำเสนอภาษาไทยวันละคำหน้าเสาธงในทุกเช้า 2. กิจกรรมนำเสนอภาษาอังกฤษวันละคำ การสร้างขวัญและกำลังใจให้นักเรียน โรงเรียนได้สร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนที่มีผลการคัดลายมือ จากกิจกรรมการเขียนคำศัพท์ ภาษาไทยและภาษาอังกฤษวันละคำ ด้วยการมอบรางวัลให้นักเรียนที่มีพัฒนาการด้านการเขียนในทุกเดือน โดยการมอบรางวัลหน้าเสาธง ผลของการพัฒนานักเรียน การสะท้อนผลในการพัฒนา จากการใช้นวัตกรรมพลิกโฉมโรงเรียน อ่านออกเขียนได้แบบ 5H ผลความสำเร็จของการดำเนินงานต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนมีดังนี้ 1. จำนวนนักเรียนเข้าเรียนเพิ่มมากขึ้นในทุกปี 2. นักเรียนเรียนจบตามหลักสูตรกำหนด อ่านออกเขียนได้ ตามระดับชั้นและไม่ออกกลางคัน 3. โรงเรียนมีผลการทดสอบความรู้พื้นฐานของผู้เรียน NT คะแนนเฉลี่ยร้อยละ มีการพัฒนาสูงขึ้นของเขตพื้นที่การศึกษา 4. โรงเรียนมีผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นของเขตพื้นที่การศึกษา 5. ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน RT มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 6. โรงเรียนได้รับโล่รางวัล ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาประถมศึกษาขนาดเล็ก ระดับยอดเยี่ยม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี 2563 ระดับประเทศ ข้อเสนอแนะในการนำไปใช้ในบริบทของโรงเรียนอื่น ๆ โรงเรียนควรส่งเสริมศักยภาพการเรียนรู้ การอ่าน การเขียน และส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ความสามารถในการสร้างจินตนาการจากการอ่าน โดยจัดหาหนังสือหลากหลายประเภทไว้ในห้องสมุด มุมหนังสือ เช่น เรื่องสั้น วรรณคดี วรรณกรรมเยาวชน ควรมีการจัดค่ายนักวรรณกรรมตัวน้อย และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเขียน เช่น การประกวดท่องบทอาขยาน การอ่านทำนองเสนาะ การประกวดเขียนเรียงความ การเขียนเรื่องสั้น และแต่งคำขวัญ เป็นต้น